จี พี เอส Test Drive สนับสนุนโดย
เป็นอีกการสัมผัสหนึ่งที่ทางบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนซ์ลีย์อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ชวนเข้าร่วมทดสอบสมรรถนะสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์จากประเทศอังกฤษ New Continental จี ที วี แปด และ New Continental จี ที ซี วี แปด Bentley Continental จี ที และ จี ที ซี วี แปด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร Twin Turbocharged วี แปด ใหม่ล่าสุด มีพละกำลังเครื่องยนต์สูงสุดถึง ห้าร้อย แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แค่เพียง ห้า วินาทีกว่าๆเท่านั้น อีกทั้งยังสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วย ต่อชั่วโมงอีกด้วย Bentley Continental จี ที และ จี ที ซี วี แปด นอกจากจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังจากเครื่องยนต์แล้ว รูปโฉมยังคงความเป็นเอกลักษณ์หรูหราในคราบสปอร์ตที่มากับกระจังหน้าแบบตะข่ายสีดำวาว ที่มีกรอบและแถบกลางแนวตั้งสีโครเมียม อีกทั้งยังมีโลโก้ Bentley แบบตัวอักษร B สีแดงประทับอยู่เพื่อเพิ่มความ สีแดงประทับอยู่เพื่อเพิ่มความโดดเด่นด้วย ทางด้านหลังโดดเด่นด้วยท่อไอเสียพร้อมปลายท่อแบบ Figure Eight เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านท้ายและส่วนล่างของรถอีกด้วย อีกทั้งยังมีโลโก้ B สีแดงประทับอยู่บนฝากระโปรง เพื่อคงเอกลักษณ์ความเป็น Bentley ได้อย่างลงตัว Bentley Continental จี ที และ จี ที ซี วี แปด ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน หรือสามารถเลือกติดตั้งล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หก ก้านแบบ Diamond Black หรือ Diamond Silver ได้ ภายในห้องโดยสารมีความโดดเด่นด้วยวัสดุต่างๆระดับพรีเมียม ตามแบบฉบับของ Bentley ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ลายไม้ที่ร่วมสมัยสุดอย่างเนื้อไม้ Dark Fiddleback Eucalyptus หรือสามารถเลือกติดตั้งเบาะหนังแท้แบบสองสีหรือสองโทนสีที่ตัดกันได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังมีคอนโซลกลางที่โดดเด่นตามรูปแบบสปอร์ตอีกด้วย โดยรวมแล้วทั้งสองรุ่นนี้ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ก็น่าที่จะมีแค่การเปิดหลังคาไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาในรุ่น จี ที ซี วี แปด สำหรับรูปแบบในการทดสอบก็เช่นเคย โดยลักษณะของลายสนามถูกวางไว้ในรูปแบบให้ขับวิ่งใช้ความเร็วในทางตรง และมีไพลอนวางบังคับบีบเส้นทางวิ่งให้หักหลบ ออกจากจุดนี้ก็จะมีไพลอนวางบังคับเส้นทางคล้ายกับการสลาลอม ก่อนขับตรงไปกลับรถ เพื่อเข้าสู่ลายทดสอบในขากลับ โดยวิ่งใช้ความเร็วในทางตรง และมีไพลอนวางบังคับบีบเส้นทางหลบขวาซ้าย แล้วขับตรงไปยังจุดเริ่มต้น จะเห็นว่ารูปแบบการทดสอบนั้นอาจจะดูแล้วสั้นไปสักหน่อย แต่ก็พอที่จะทำให้เราได้สัมผัสถึงสมรรถนะของรถสปอร์ตหรูอย่าง Bentley Continental จี ที ได้เหมือนกัน ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากการนั่งเป็นผู้โดยสารในรอบแรกที่ดูลายการวิ่งนั้น เรียกว่าในเวลาที่ออกตัวด้วยความเร็ว เรียกว่าหลังติดเบาะ พละกำลังกว่า ห้าร้อย แรงม้าจากเครื่องยนต์ วี แปด สามารถพาตัวถังที่ใหญ่โตของ Bentley Continental จี ที ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว และในเวลาที่ต้องหลบหลีกไพลอนที่วางแล้วก็สามารถที่จะหลบหลีกได้อย่างมั่นใจ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่รู้สึกคล่องตัวเหมือนพวกรถสปอร์ตตัวเล็กๆ เพราะว่า Bentley Continental จี ที ถือเป็นรถสปอร์ตหรูที่เน้นความกว้างขวางนั่งสบาย ขนาดตัวถังค่อนข้างใหญ่ จึงอาจจะรู้สึกแบบนี้ไปบ้างก็ไม่ว่ากัน พอมาเป็นผู้ทดสอบขับ พละกำลังจากเครื่องยนต์ วี แปด สามารถที่จะเรียกออกมา
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้ง ควิกแสบแสบเข้าเส้น
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
บริการดุจญาติมิตร เพิ่มชีวิตที่สดใส ใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจ ไปไหน ๆ แบบสบาย ๆ เมื่อเลือกทำประกันกับเรา โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
ผมจะพาคุณไปเที่ยว อิจฉาผมใช่ไหมล่ะ <laughs> สนุกสุดมันสีสันตะวันออก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ไลฟ์สไตล์ใหม่ของความบันเทิง Non-Stop Music Style เทคโนโลยีแห่งปี สองพันสิบสอง Mixtag Pioneer
ขอเชิญท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคเงินที่บัญชี รักป่าช่วยช้าง เขาอ่างรือใน จังหวัดฉะเชิงเทราบัญชีกระแสรายวัน ธนาคารกรุงไทยจำกัดเลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สี่ สา สาม สองสี่หกเก้า สาขาศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เราสัญญา เราจะดูแลช้างป่าของคุณตลอดไป
หืม แป้งบางจัง นุ่ม หอมวานิลา รสชาติเข้มข้น
อิตาเลียนกันถึงบ้าน พิซซ่าแป้งบาง ในชุดเกินคุ้มแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
อิตาเลีย
เดอะพิซซ่าสิบเอ็ดสิบสอง
น
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ยอดรถปิกอัพคุณภาพพันแกร่งแรงจัดประหยัดจริง